สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดวงดาวโคจรย้ายราศีหลายหลายดวงเลยทีเดียวนะคะที่สำคัญมากที่สุดก็คือดาวพระพฤหัสค่ะโคจรไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะจะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีมิถุนแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในเดือนเมษายนปีหกห้านี้นะคะมีดวงดาวโคจรหลายดวงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวประจำตัวของท่านนะคะก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพโชคลาภและที่สำคัญมากๆนะคะก็คือดาวพระพฤหัสค่ะซึ่งหมายถึงนะคะภพการงานของท่านก็โคจรไปได้เด่นไปได้ดีนะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีสิบสองปีนะคะเขาถึงจะมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะดังนั้นนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในเดือนเมษายนนะคะเป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับท่านเพราะมีเรื่องต่างๆมากมายนะคะส่งผลดีให้ท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักนะคะเป็นไปในทางที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ไม่ท้อแท้นะคะท่านยังมีความท้อแท้แล้วก็ไม่ศรัทธาในชีวิตที่ผ่านมามันมีปัญหามากมายที่ให้ท่านจะต้องเจอความรู้สึกว่าท้อแท้เหนื่อยหน่ายสิ้นหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสุขภายในครอบครัวมันจบสิ้นเลยแต่ณตอนนี้และเดือนเมษายนนี้นะคะก็อยากให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะลุกขึ้นมาค่ะท่านไม่ท้อแท้นะคะให้มองหาลู่ทางมองทางอนาคตของท่านในวันข้างหน้าโดยการพยากรณ์ของคลิปนี้นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะฟังตั้งแต่ต้นของคลิปจนจบเลยนะคะไม่กดข้ามนะคะถ้าท่านกดข้ามท่านจะพลาดในรายละเอียดในบางอย่างถ้าอย่างไรก็ตามนะคะถ้าไม่อยากจะเสียเวลาก็กดเร่งสปีดของการฟังให้เร็วขึ้นนะคะคลิปมันก็จะจบไวขึ้นก็จะเป็นการดีนะคะมากกว่าการกดข้ามนะคะ อันดับแรกเลยนะคะเราก็มาดูที่ตัวตนของท่านเลยค่ะมีดาวพระพุธนะคะเป็นดาวประจำเรือนและอีกภพเรือนหนึ่งก็หมายถึงนะคะเรื่องเกี่ยวกับ บ้านรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ในวันที่สี่เมษายนค่ะดาวพระพุธดวงนี้ก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพโชคลาภก็แสดงว่านะคะตัวตนของท่านรวมไปถึงเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์ท่านมีเกณฑ์นะคะที่จะได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถเองหรือบางครั้งนะคะท่านก็อาจจะได้มีเกณฑ์การซื้อเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้เข้ามาแบบไม่ยากเลยนะคะคนอาจจะเสนอขายให้ท่านมากมายก่ายกองแต่ในระยะเวลานี้นะคะก็ขอให้สติท่านสักเล็กน้อยนะคะช่วงระยะเวลานี้ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยในเรื่องของผลประโยชน์ตรงนี้ล่ะค่ะเรื่องคำพูดนะคะจะพูดอะไรต้องคิดดีๆให้ก่อนรวมไปถึงเอกสารสัญญาด้วยนะคะให้ระมัดระวังตรงจุดนี้เมื่อท่านรู้ว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตของท่านท่านมีการกันและก็แก้ทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหานะคะ เราก็มาดูนะคะในภพการงานของท่านนะคะที่บอกตั้งแต่ต้นในวันที่แปดเมษายนค่ะดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพการงานได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะสิบสองปีเขาถึงจะมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็แสดงว่าการงานของท่านตั้งแต่วันที่แปดเมษายนปีหกห้าไปจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนปีหกหกท่านจะทำอะไรนะคะท่านจะจับอะไรก็จะประสบความสำเร็จทั้งหมดเลยการงานที่จะทำต่อจากนี้ไปนะคะทำอะไรก็จะมีความมั่นคงทำอะไรก็จะมีคนคอยสนับสนุนท่านแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเห็นในความสามารถของท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคอยดันคอยผลักท่านให้ได้รับตำแหน่งที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะเราก็มาดูอีกดาวดวงหนึ่งนะคะในวันที่สิบแปดดาวพระเกตดวงนี้ค่ะก็โคจรเข้าไปอยู่ร่วมราศีกับดาวพระพฤหัสในเมื่อนะคะดาวพระพฤหัสได้ตำแหน่งที่เด่นดีเช่นนี้ดาวพระเกตค่ะก็เสริมให้การงานของท่านนะคะมีความทะลุไปถึงสุดยอดเลยท่านจะโด่งดันท่านจะมีความมั่นคงทุกคนนะคะจะให้ความสนับสนุนแก่ท่านไม่ว่าจะเป็นบริวารคนรอบข้างของท่านนะคะจะให้การสนับสนุนท่านในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ในเมื่อการงานของท่านนะคะมีความมั่นคงเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรในเรื่องการเงินนะคะตรงจุดนี้ค่ะมีดาวพระจันทร์นะคะเป็นดาวประจำเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนดังนั้นนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนมักจะเห็นเงินมีการเคลื่อนไหวในสองวันครึ่งก็จะเห็นแล้วค่ะส่วนมากนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะอาจจะเป็น คนที่มีธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปหรืออาจจะเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือทำอะไรที่เห็นเงินสดในแต่ละวันแต่ละวันก็เป็นไปได้และบางคนนะคะก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ค่ะแต่ก็มีงานพิเศษนะคะเกี่ยวกับการค้าการขายก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นในเมื่อ การงานมีความมั่นคงเช่นนี้นะคะ การเงินของท่านก็ย่อมมีผลไปในทางที่ดีเพียงแต่ว่าขอแนะนำชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในเรื่องที่ว่าถ้าท่านบริหารการเงินของท่านนะคะไม่ออกนอกลู่นอกรอยไม่เอาไปลงทุนอะไรที่หวังว่าจะได้แล้วอาจจะไม่ได้นะคะท่านจะต้องมี การพิจารณาในเรื่องของการเงินให้ดีๆนะคะท่านจะต้องมองให้รู้ว่าท่านเอาเงินไปลงทุนอะไรแล้วถ้ามันมีความเสี่ยงอย่าทำเด็ดขาดนะคะไม่ต้องทำถ้าท่านเอาไปทำในทางที่ผิดรูปผิดรอยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างการเงินของท่านก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้เช่นเดียวกันอาจจะเป็นปัญหาต่อเนื่องให้ท่านก็เป็นไปได้นะคะขอฝากตรงจุดนี้ด้วยนะคะเมื่อดาวการเงินนะคะและก็การงานของท่านโดดเด่นเช่นนี้นะคะเราก็มาดูในตรงจุดพบโชคลาภของท่านเลยค่ะดาวพระราหูดวงนี้ค่ะมาจากภพสุภะนะคะภพสุภะมาได้ตำแหน่งเทวีโชคในภพโชคลาภเมื่อดาวพระราหูนะคะอยู่ในภพโชคลาภ คนคนนั้นนะคะมักจะได้โชคลาภอย่างไม่คาดคิดเสมอๆแล้วดาวพระราหูดวงนี้นะคะเขาก็อยู่ในภพโชคลาภของท่านเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งเห็นไหมคะว่าชาวลัคนาราศีมิถุนมีความโชคดีแค่ไหนนะคะท่านมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภแบบไม่คาดคิดท่านมีเกณฑ์จะได้เครดิตที่ดีท่านมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากต่างประเทศแบบเนืองนองเข้ามาตลอดระยะเวลาประมาณหนึ่งปีครึ่งหลังจากวันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้าท่านผู้ชมลองนึกว่าท่านจะมีความโดดเด่นแล้วก็จะเป็นเศรษฐีกับเขาได้หรือเปล่านะคะจากการพยากรณ์ที่พยากรณ์ให้เพราะดวงดาวทุกอย่างนะคะเอื้ออำนวยให้ท่านหมดเลยท้องฟ้าเปิดให้ท่านแล้วนะคะเพียงแต่ท่านนะคะระยะเวลานี้ดาวพระเสาร์ค่ะอยู่ในเรือนมรณะของท่านท่านจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งกับชีวิตที่ผ่านมาไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองทำไมชีวิตฉันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ถามแล้วนะคะเราเดินหน้าต่อไปค่ะเอาอดีตมาเป็นบทเรียนแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังค่ะลุกขึ้นมาแล้วก็ มองหาลู่ทางของท่านแล้วก็เดินต่อไปในอนาคตอันมั่งคั่งและร่ำรวยของท่านได้แล้วนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะไม่ใช่ว่าจะโชคดีในเรื่องการเงินการงานและก็โชคลาภนะคะในเรื่องของความรักของท่านค่ะตรงจุดนี้นะคะดาวภพคู่ครองของท่านก็คือดาวพระพฤหัสค่ะและในเมื่อดาวพระพฤหัสนะคะในวันที่แปดเมษายนนี้เขาโคจรเข้าไปอยู่ในภพ การงานได้ความมั่นคงและก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่มีความมั่นคงเช่นนี้ดังนั้นค่ะคู่ครองคนรักของท่านนะคะก็มีความมั่นคงในเรื่องการงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของการงานถ้าท่านใดนะคะที่ยังโสดอยู่นะคะท่านก็มีเกณฑ์จะเจอคนที่ใช่สำหรับท่านในช่วงของวันที่แปดเมษายนปีหกห้าไปจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนปีหกหกค่ะ คนที่เข้ามานะคะก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานของท่านหรืออาจจะมี connection เกี่ยวกับการงานของท่านก็เป็นไปได้และคนที่เข้ามานะคะก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกดีพูดจาดีมีการแต่งตัวแบบภูมิฐานค่ะและก็เป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อถือและก็มีการงานที่มั่นคงเช่นเดียวกันนะคะจากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนเมษายนปีหกห้านี้นะคะท่านโชคดีมากๆเลยนะคะแล้วก็มีดวงชะตาที่โดดเด่นมากๆค่ะสามารถนะคะที่จะทำให้ท่านนะคะเป็นเศรษฐีขึ้นมาได้เลยนะคะขอให้ท่านนะคะสร้างพลังให้กับตัวเองและก็มีความเชื่อมั่นแล้วเดินหน้าต่อไปบนถนนของท่านบนชีวิตที่ท่านเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักและก็โชคลาภของท่านไหลมาเนืองนองนะคะท้องฟ้าเปิดให้ท่านแล้วนะขอให้ท่านนะคะทำต่อไปในจุดที่ท่านคิดว่าใช่นะคะและลัคนาราศีมิถุนก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดค่ะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงและก็แม่นยำมากกว่านะคะแต่อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ